เมื่อเจอดอกไม้ ในสวนงดงามตระการ ออกดอกกิ่งก้านพุ่มใบสวยงามตา ส่งกลิ่นอบอวนหอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้นปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรงรดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ
เข้ามาบรรจุที่โรงเรียนบ้านนนประแดงเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมเวลาเป็น สามสิบแปด ปีค่ะ มีความรักความผูกพันกับนักเรียนมาก เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้นักเรียนนั้น ได้มีความรู้อ่านออกเขียนได้ นะคะ โดยการหา วิธีการเรียนการสอนที่มันสนุกสนาน ให้เรียน เรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้สนุกนะคะ เมื่อเรียนแล้วได้สนุกนะคะ ความรู้สึกที่เมื่อ ความรู้สึกที่ว่าตัวเองเกษียณนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องทำใจนะคะ ทำใจว่าเออมันถึงเวลาที่เราจะไปนะคะ เปิดโอกาสให้ น้องๆลูกๆนะคะ ที่จบมาใหม่ได้มาทำ ได้มาทำงานนะคะ ได้มาสอบบรรจุได้เป็นครูนะคะ แล้วก็เกษียณแล้วก็ จะหันมาดูแลตัวเองนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพดีนะคะ โดยการออกกำลังกาย แล้วก็ทำอย่างไรให้ตัวเองมีฐานะการเงินของมั่นคงค่ะ
ค่ะสำหรับคุณครูสุมาลีนะคะ หลังวัยเกษียณขอให้คุณครูสุมาลีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในชีวิตค่ะ ก็โรงเรียนกับบ้านคุณครูสุมาลีอยู่ใกล้กันนะคะ ว่างๆ ให้คุณครูปั่นจักรยานมาเที่ยวดูเด็กๆ โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงได้ค่ะ
จากที่ได้ร่วมงานกับแม่น้อยนะครับ แม่น้อยเป็นคนตั้งใจทำงานครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถสูง เวลาที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แม่น้อยก็จะเป็นคนบันทึกภาพไว้ครบเลยครับ แม่น้อยเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับโอบอ้อมอารีนะครับ ก็จะชอบมีของฝากให้ผมตลอดเลย แม่น้อยเป็นผู้หญิงแกร่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับ แม่น้อยก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่น้อยมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอให้แม่น้อยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับอาจารย์สุมาลีแก้วดวงดีหรือว่าคุณครูน้อยของพวกเรานะคะคุณครูน้อยนะคะเป็นพี่สาวที่น่ารัก เป็นพี่สาวที่แสนดีมีใจโอบอ้อมอารีนะคะให้คำแนะนำกับน้องๆได้ทุกคนนะคะน้องๆก็ประทับใจในความมีน้ำใจของ คุณครูน้อยนะคะในก้าวที่หกสิบเอ็ดนี้นะคะน้องขอให้ คุณครูน้อยนะคะ ได้พักผ่อนแล้วเนาะ ได้พักผ่อนแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะที่
ขอแสดงความยินดีกับคุณครูณัฐมนต์ วรภาสิริ และคุณครูสุมาลีแก้วดวงดีที่ได้เกษียณอายุราชการ ท่านทั้งสองนี้ ได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงตั้งแต่เป็นโรงเรียนในฝัน จนเป็นที่ยอมรับของ หลายๆอำเภอ ว่าโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ท่านทั้งสองนี่ ท่านได้รักเด็ก ทำเพื่อเด็กมามาก ต่อไปนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งสองได้พักผ่อนให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเถิดขอบคุณครับ
อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกราน
ครับผมก็จะเอ่ยถึงคุณพี่ ณัฐมนต์วรภาสิรินะครับกับคุณพี่สุมาลีแก้วดวงดี ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนในเร็ววันนี้นะครับ ท่านทั้งสองเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ซึ่งช่วยกันก่อสร้างโรงเรียนมาด้วยกัน ตั้งแต่กับผมมาบรรจุเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ จนกระทั่งย้ายไปอยู่ที่อื่น และวนกลับมาวนเวียนกลับมาเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ท่านก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ ท่านทั้งสองนั้นทำงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่งานการเรียนการสอนนะครับ เป็นผู้มีความรับผิดชอบสูงด้านการเรียนการสอน แล้วก็นะครับงานอื่นๆ งานสนับสนุนส่งเสริม ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านนี้นะครับ เป็นผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ตั้งแต่สมัยโรงเรียนบ้านโนนบัวแดงเป็นโรงเรียนขนาด ยังไม่เท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนประจำอำเภอ ครับมีนักเรียน หกร้อย กว่าคนนะครับ ท่านก็ยังอยู่ร่วมช่วยด้วยช่วยกัน ท่านก็รับปากกับผมว่าท่านจะช่วยจนถึง วันสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ก็ขอให้ท่านพี่ทั้งสองนะครับ เดินทางในเส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ด
เป็นวิชาติดตัวสืบไป
ตาม ความที่สิ่งที่ท่านชอบนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านพี่ทั้งสองมีความสุขมากๆนะครับ
มั่นคง
ในชีวิตครอบครัวนะครับ
สม่ำเสมอ
หลังจากนั้นพี่หลังจากนี้ไปแล้วพี่ก็จะได้พักผ่อนสักทีครับผม สวัสดีครับ
ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของครู ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของ ครู